ครับวันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวเขื่อนลำแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาครับเป็นเขื่อนกักน้ำ ดินนะครับเป็นเขื่อนดิน ไม่ใช่ซีเมนต์ลองมาชะโงกดูไกลๆนะครับ เป็นเขื่อนดิน อันนี้เป็นเทือกเขา รอยต่ออันนี้อยู่อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมานะครับอันนี้ก็คือ ไปทางเขื่อนทับลานอันนี้คือวนอุทยานแห่งชาติทับลานก็ทางไปทางวังน้ำเขียวไปทาง ที่รอยต่อกับปราจีนบุรีนะครับทับลานอันนี้คอนบุรีวังน้ำเขียวแล้วก็ แล้วก็ปราจีนบุรีองค์เอ่อกบินบุรีแถวนี้อันนี้ก็มี ที่ทำการของเจ้าหน้าที่ครับดูระดับน้ำขึ้นลงนะครับอันนี้เป็นตอนนี้วันนี้วันที่เก้า เดือนมกราคมสองพันหกสิบห้านะครับ ก็ มา ดูว่าน้ำยังมีไหมก็มียังมีอยู่ครับก็ปกตินะครับยังยังดูแต่ตัวตัวนี้ครับตัวสันเขื่อน หน้ารถวิ่งได้ รถวิ่งได้แต่ว่าที่กรณีจำเป็นเขาเจ้าหน้าที่มั้งนะครับแล้วก็ สมัครจะมีทางจักรยาน วิ่งไปมาได้นะครับสวยงามมาดูทางนี้นะครับ เอ่อ อันนี้ อันนี้สวยมากครับอันนี้ก็เป็นเทือกเขาครับ ไปนี่ก็ไปอำเภอปักธงชัยนะครับ อ่าอันนี้ก็จะมีคลอง คลองซอยน่าจะเป็นคลองซอยระบายน้ำออกคลองซอยระบายน้ำออกไปเพื่อให้เกษตรกรรม ครับ บริเวณอำเภอคอนบุรีมันเป็นป่ารอยต่อนะครับซึ่งมี พืชพันธุ์ธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อยู่หลายหลายหลายส่วนหลายตัวนะครับ ก็เสิงสางคอนบุรีคลองน้ำเขียวเป็นติดต่อ รอยต่อนะครับซึ่ง แต่ก่อนมันเป็นมีป่าไม้ อะไรที่เขาขโมยลักลอบนะครับตรงนี้บริเวณนี้ยังอุดมสมบูรณ์สมบูรณ์อยู่นะครับนะครับ วันนี้ก็มีโอกาสได้มาเที่ยวใครอยากมา ทัศนศึกษา มาเที่ยวก็เห็นภาพนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันนี้ก็ดูอะไรนิดนึงนะครับอันนี้เป็นที่ทำการ โอเคครับ ครับพี่น้องเราก็มาเที่ยวกันนะครับโอเคครับ โอเคครับอันนี้ก็วันนี้ก็พามาชม เขื่อนลำแชะอำเภอคอนบุรีจังหวัด จังหวัดอะไรนครราชสีมาครับอันนี้วันที่เก้ามกราคมสองพันหกสิบห้าครับสวัสดีครับ